ครับ ถึงตอนนี้นะครับ source code ที่เราเขียนนะครับ เพื่อทดสอบคำสั่ง if นะครับคำสั่งเงื่อนไข if นะครับ ก็ได้เสร็จแล้วนะครับสำหรับไฟล์นี้นะครับ ไฟล์ Python โปรแกรมเงื่อนไข if ตัวแปรนะครับ age นะครับ age ตัวนี้นะครับ ให้เก็บตัวเลขนะครับ ที่เรากรอกเข้าไปกรอกอายุนะครับ แล้วจะเข้าสู่การตรวจสอบเงื่อนไขนะครับว่า if integer integer คือต้องเป็นตัวเลขแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่เนี่ยโปรแกรมก็จะมองว่าเป็น string มันก็จะ error ได้นะครับ เพราะจะมีการเปรียบเทียบตรรกะกับตัวเลข 50 นั่นเองนะครับ 50 ถ้าอายุน้อยกว่า 50 ก็ให้พิมพ์คำว่าคุณเป็นวัยรุ่นด้วย แล้วก็ให้ปริ้นคำว่าคุณอายุ 50 ปีด้วยไม่ใช่อายุที่คุณกรอกเข้าไปด้วยนะครับทดสอบนะครับ เรากดที่ถ้าเป็น Visual VS Code นะครับ ให้มาคลิกที่ Run Python File in นะครับ Run Python File ตัวนี้นะครับ สังเกตนะครับข้างล่างนะครับ คืออย่างนี้ดีกว่าผมจะ run Python file in duplicate terminal นะครับ ก็คือรวมเคลียร์หน้าจอด้วยทุกครั้งนะครับ นะครับ สังเกตนะครับ ข้างล่างนะครับ ให้เราคลิกก่อนนะครับ ซึ่งการทำงานของ VS Code เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับ Python Idle นะครับ ที่เราได้ฝึกมาระยะแรกๆนะครับ ก็คือเป็นลักษณะของ Terminal นะครับ ตรงนี้ผมจะลองกรอกอายุ 20 ปีเข้าไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม Enter นะครับ เห็นไหมครับ โปรแกรมก็จะบอกว่า เพราะว่า 20 20 ก็คือน้อยกว่า 50 แล้วก็จะบอกว่าจะพิมพ์ว่าคุณยังเป็นวัยรุ่น คุณยังเป็นวัยรุ่น แล้วก็คุณอายุ 20 ปี ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าผมจะกรอกมากกว่า 50แล้วครับ 55 นะครับ โปรแกรมก็จะบอกแค่ว่าคุณอายุ 55 ก็คือ ถ้ามากกว่า 50 นะครับ มากกว่า 50เอาละโปรแกรมก็จะกระโดดข้ามมาที่พิมพ์อายุบอกอายุเลยนะครับพิมพ์มาบอกที่อายุเลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ if นะครับ ก็เป็นเงื่อนไขเบื้องต้นนะครับ ที่โปรแกรมเมอร์ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วนะครับคำว่า if ในคำสั่งเงื่อนไขต่อไปก็จะต้องมี else เข้ามาด้วยนะครับ จะมี else สำหรับเงื่อนไขต่อไปนะครับก็คือ จะมีคำว่า else นะครับเข้ามาตรวจสอบเงื่อนไขด้วยนะครับ ในเงื่อนไขแรกที่เราได้เรียนรู้ไปมีแต่คำว่า if อย่างเดียวนะครับถ้าไม่ตรงตามเงื่อนไข if ก็จะกระโดดมาที่บรรทัดถัดไปเลยนะครับ สำหรับเงื่อนไขนี้จะมีคำว่า else ด้วยนะครับก็คือ if else นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็คือผมจะให้กรอกอายุนะครับ เข้าไปนะครับ age นะครับ เพื่อเก็บไว้ในตัวแปร age นะครับแล้วก็มาตรวจสอบผ่านเงื่อนไข if นะครับ if แล้วก็เป็นตัวเลข integer นะครับอายุ เครื่องหมายตัวนี้นะครับก็คือ เพื่อตรวจสอบว่า เขาเรียกเป็นเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์เหมือนที่เราได้ เรียนรู้ในเรื่องของ operator มาแล้วนะครับ ในเรื่องของอัลกอริทึมเรื่องการ logical นะครับ logical เครื่องหมายนี้ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ 20 นะครับถ้าอายุที่เรากรอกเข้าไป 20 ปี 21 ปี หรือมากกว่า 20 หรือ 20 ปีก็จะ โปรแกรมก็จะบอกว่าคุณบรรลุนิติภาวะแล้วนะครับ else เห็นไหมครับ else ถ้า แต่ถ้า นะครับหรือก่อน ถ้าไม่เท่ากับก็จะต้องมาที่ else ก่อนนะครับก็จะมาพิมพ์ ก็จะมา ทางเลือกหนึ่งนะครับก็คือ else ก็จะมาทำในบล็อก else ก็ ถ้า ไม่ตรง ถ้าไม่เท่ากับ 20 หรือน้อยกว่า 20 อย่างเช่น 19 ปีลงมา โปรแกรมก็จะบอกว่าคุณยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับก็จะบอกว่าคุณอายุ กี่ปีนะครับทดสอบนะครับ ครับ สมมุติก่อนกรอก 15 ปี 15 ปีก็คือปึ๊บนะครับ โปรแกรมก็จะบอกว่าคุณยังไม่บรรลุนิติภาวะคุณอายุ 15 ปีเห็นไหมครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิด กรอก 20 ปี โปรแกรมก็จะบอกว่าคุณบรรลุนิติภาวะแล้วก็คืออยู่ในเงื่อนไข if ตัวนี้นะครับก็คือ 20 ปีขึ้นไปนะครับ หรือมากกว่า 20 50 ก็บอกว่าโปรแกรมก็จะบอกว่าคุณบรรลุนิติภาวะแล้วอยู่ดีนะครับเพราะว่า ถ้าเข้าเงื่อนไข if นะครับก็จะ มาทำงานในบล็อกของ if นะครับ แต่ถ้าเข้าเงื่อนไข else ก็คือไม่ได้อยู่ในเงื่อนไข if ก็จะโปรแกรมก็จะมาทำงานใน เงื่อนไข else นั่นเองนะครับ โอเคครับเราได้ทั้ง if แล้วก็ if else ไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะ มีการตรวจสอบ เงื่อนไขที่ ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับซึ่ง โปรแกรมตัวนี้นะครับบันทึกไว้ก่อน นะครับ แล้วผมก็จะ เปิด ไฟล์โอเคนะ new Text file new file นะครับ new file เป็น Python file นะครับ เซฟก่อนนะครับ แล้วก็จะตั้งชื่อว่า โปรแกรม เงื่อนไข if else if else นะครับอาจจะมี หลายขั้นตอนนะครับ if underscore el else if เห็นไหมครับ แล้วก็สุดท้ายก็ปิดด้วย else อยู่ดีนะครับ if else if แล้วก็ else เห็นไหมครับ จะได้ตัวนี้มา ส่วนตัวนี้แล้วก็ปิดไปได้เลยนะครับ เราจะมาตรวจสอบ เงื่อนไขนะครับ ด้วย อันนี้เป็นคำอธิบายนะครับ ด้วย if else if แล้วก็ else นะครับเห็นไหมครับ มันจะมีคำอธิบายเบื้องต้น สำหรับการตรวจสอบลักษณะนี้นะครับ ก็คือการทำงานของคำสั่งเงื่อนไข if else if แล้วก็ else นะครับ ก็จะมีการตรวจสอบเงื่อนไขที่ทำให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าการตรวจสอบเนี่ยมันจะมีหลายเงื่อนไขนะครับ ที่เราต้องตรวจสอบ อย่างเช่น ในกรณีนะครับ เงื่อนไขที่1นะครับเป็นจริงก็จะทำงานตามคำสั่งที่1นะครับ แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จก็จะตรวจสอบ ไปที่เงื่อนไขที่2ต่อนะครับ ก็คือถ้ายังเป็นเท็จอยู่ก็ยังต้องไปตรวจสอบอีกนะครับ ถ้ายังไม่เป็นจริง หรือยังเป็น false อยู่นะครับตราบใดที่ยัง true เป็นจริงเราก็ต้องถ้าเป็นจริงปุ๊บเราก็ค่อยทำตามคำสั่งต่อไป แล้วก็ ค่อยจบโปรแกรมหรือจะเป็นคำสั่งต่อไปนะครับ แต่ถ้ายังเป็นเท็จอยู่หรือเป็น false อยู่ ก็จะต้องไปตรวจสอบที่เงื่อนไขที่ 2 อีกนะครับ ถ้าเงื่อนไขที่ 2 เป็นจริงก็จะ ลงมาที่คำสั่ง ที่2นะครับ แล้วก็ค่อยไปคำสั่ง ที่ต่อไปนั่นเองนะครับ ซึ่งจะตรวจสอบเฉพาะคำสั่งที่เป็นเท็จถึงจะไปต่อนะครับคำว่า if else if แล้วก็ else นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นจริงเมื่อไหร่ก็ค่อยลงมาที่คำสั่งต่อไปนะครับ เราจะมาดูตัวอย่างกันนะครับ คล้ายๆกับเหมือนกับโปรแกรม เช็คเกรดเช็คเกรด เรากรอกคะแนนเราเข้าไปนะครับลอง จำลองเหตุการณ์ว่าเราพิมพ์คะแนนเราลงไปว่าเรา ปกติเกรด4นะครับเกรด4ก็คือต้อง80คะแนนขึ้นไป นะครับมากกว่าหรือเท่ากับ80คะแนนนี่ก็คือ นักเรียนก็จะได้เกรด4เห็นไหมครับถ้าเกิด70ถึง79ก็จะได้เกรด3 60ถึง69เกรด2 50 59เกรด1ถ้า0คะแนนถึง49ก็คือ ก็จะได้เกรด0นั่นเองนะครับเราก็จะมีการตรวจสอบในลักษณะนี้ เราจะมาศึกษากันนะครับอันดับแรกนะครับเราต้องใส่คะแนนเราลงไปก่อน คะแนนก็ในที่นี้นะครับผมจะ ใช้ตัวแปรที่ชื่อว่า score นะครับ score ซึ่งสังเกตว่า ถ้าตัวแปรที่ยังไม่ ได้ ตั้งสำเร็จมันก็จะ ยังไม่มีตัวสำเร็จขึ้นมาให้เลือกนะครับ เราต้องกรอกให้เสร็จก่อนนะครับ score เท่ากับนะครับให้กรอก input เห็นไหมครับ input นี่มีอยู่แล้วนะครับ input นะครับกรอกคะแนนโปรแกรมก็จะบอกว่ากรอกคะแนน กรอกคะแนน นะครับ เห็นไหมครับ โอเค ตรงนี้ต้องใส่ double quote ด้วยนะครับ โอเคเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็มาบรรทัดต่อมานะครับ มันก็จะขึ้นแค่ให้กรอกคะแนน นะครับ จริงๆก็ อาจยังไม่มีการตรวจสอบเงื่อนไขนะลองรันเล่นๆดูก็ได้นะครับรันเล่นๆดู ครับ ก็กรอกเข้าไป ก็ไม่มีอะไรนะครับก็มันก็จะให้กรอกคะแนนก็วนมาเหมือนเดิม ไม่มีอะไรนะครับไม่กดเมื่อกี้ผมกดรัน2ครั้ง นะครับก็ไม่มีอะไรเพราะว่าไม่มีการตรวจสอบเงื่อนไข หลังจากที่เรากรอกคะแนนเข้าไปแล้วนะครับเราต้องมาตรวจสอบเงื่อนไขว่าคะแนนคุณมีเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องมีคำว่า if ก่อนนะครับคำว่า if ต้องมาก่อนอยู่แล้วนะครับ if score ต้องมี score s เห็นไหมครับสังเกตว่าตัวแปร score ที่เราตั้งไว้จะเข้ามาในระบบของ VS Code โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าเราไฮไลท์อยู่ที่ตัว score เราสามารถกดที่ปุ่มแท็บ เพื่อเอาไปใช้ได้เลยนะครับ score มากกว่าหรือเท่ากับเห็นไหมครับ80 มากกว่าหรือเท่ากับ 80 ซึ่งคำสั่งในบล็อกของ if หรือ if else หรือ if else if else เนี่ยครับจะต้องถ้ายังไม่จบกระบวนการต้องปิดด้วยโคลอนทุกครั้งนะครับ โคลอนทุกครั้งนะครับ สังเกตว่ายังมีตัวสีแดงอยู่นั่นเพราะว่า เรายังไม่ได้ปิด แท็ก if นั่นเองนะครับ เราจะมาดูเงื่อนไขนะครับถ้าเกิด คะแนนของคุณ มากกว่าหรือเท่ากับ80นะครับให้พิมพ์คำว่านะครับ print คุณได้เกรด 4 นะครับ จะบอกว่าเกรด 4 เกรด 4 นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ80นะครับ ต่อมานะครับ สังเกตไหมครับว่าสกอร์นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใส่ ชนิด ของข้อมูลลงไปในตัวแปรตัวนี้สังเกตว่าที่เราประกาศไปตอนแรก นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใส่ integer ไว้ อย่างนี้นะครับ โปรแกรมก็จะมองว่าเป็น string นะครับก็จะไม่สามารถเอามาเปรียบเทียบได้นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดเราใส่ตัวนี้แล้วเรามาใส่อีกมันก็จะเป็น integer ไปเรื่อยๆนะครับวิธีที่สะดวกที่สุดก็คือให้เราประกาศตั้งแต่ตอนแรกเลย นะครับก็คือ ข้อมูลที่เรากรอกให้เป็น integer ตั้งแต่แรกเลยนะครับ integer เลยนะครับ แล้วก็วงเล็บ แล้วก็วงเล็บอีกทีหนึ่งนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็น integer เป็นชนิดของ ข้อมูลไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับถ้าเกิด เราจะมีเงื่อนไขต่อถ้าเกิดไม่ได้ถ้าเกิดได้น้อยกว่า80ล่ะ จะเป็นยังไงนะครับ เราก็ต้องมาที่ else if นะครับทีนี้ else if นะครับเห็นไหมครับ el if มาเลยนะครับ else if else if ก็ต้องตรวจสอบอีกว่า score else if score else if score เมื่อกี้เกรดของเราก็คือ70ถึง79เห็นไหมครับ70ถึง79 ก็คือ มากกว่าหรือเท่ากับ 70 นะครับ แต่ถ้า พ่อยังไม่ถึง 80 อ่ะแล้วก็มา มากกว่าหรือเท่ากับ 70 นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ 70 ทีนี้เคาะเพื่อความสวยงามนะครับ ปริ้น คือ 70 ขึ้นไปนั่นแหละครับ ก็จะได้เกรด3 P print นะครับ เกรด 3 นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้เกรด 3 ก็ยังมีเงื่อนไขต่ออีกนะครับว่า ก็ต้อง else if อีกนะครับ else if อีก else if score มากกว่าหรือเท่ากับ 60 60 พิน เกรด 2 นะครับ เกรด 2 else if score ก็มากกว่าหรือเท่ากับ 50 ก็คือ เกรด 1 เกรด 1 นะครับ เห็นไหมครับ การตรวจสอบเงื่อนไขก็จะเป็นไปแบบนี้ ถ้าเกิด ถ้าไม่ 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 เห็นไหมครับ มันก็จะ แต่ถ้าจริง ก็จะพิมพ์เลย ก็จะพิมพ์ออกมาเลยว่าเกรดเท่าไหร่นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ 50 ครบเรียบร้อย ทีนี้ สุดท้ายนะครับ มันก็ต้อง จบด้วย else นะครับ ทีนี้เพราะว่า if else if แล้วก็ else ใช่ไหมครับ else นะครับ else คือนอกเหนือจากขั้นตอนทั้งหมดในนี่ นะครับ แล้วนะครับ เราจะต้องมาที่บล็อกของ else แล้วล่ะนะครับ print คุณสอบตกเอาง่ายคุณได้เกรด0เกรด0เกรด0นะครับ นะครับ จะสรุปมาเลยแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้คือ ตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ if else if else if ถ้าคะแนนถ้ามากกว่า 80 ได้เกรด 4 มากกว่า 70 หรือเท่ากับ 70 เกรด 3 มากกว่าเท่ากับ 60 เกรด 2 มากกว่าเท่ากับ 50 เกรด 1 นอกเหนือจากเงื่อนไขทั้งหมด ไม่อยู่ในเงื่อนไข ก็จะมาโยนที่มาที่ else เลย ก็คือเกรด 0 นะครับ ลองรันโปรแกรมดูนะครับ กรอกคะแนน อันดับแรกนะครับ ผมจะกรอกไปที่ 80 คะแนนก่อน ก็คือเกรด 4 นั่นเองนะครับ โปรแกรมก็จะบอกว่าเกรด 4 เห็นไหมครับ เกรด 4 ทีนี้ลองกรอกต่ำกว่า 50 49 49 นะครับ เกรด 0 เห็นไหมครับ เกรด 0 เพราะว่าต่ำกว่า 50 ถ้า 50 ล่ะ เกรด 1 เห็นไหมครับ 70 75 ก็ได้ได้เกรด 3 เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับเงื่อนไขของ if else if นะครับ ก็จะเป็นการตรวจสอบ ถ้าเป็นเท็จอยู่ก็ยังต้องไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นจริงก็คือแสดงผลออกมาเลยนะครับ นี่คือ else if นะครับ ก็ได้เรียนรู้ได้สุดท้ายนะครับ ในคำสั่งเงื่อนไขของโปรแกรมนะครับ ก็จะเป็นเรียกว่าคำสั่งเงื่อนไข nested if นะครับ nested if ก็คือเป็นการเอา if else if else นะครับ if else แล้วก็ if else if แล้วก็ else นะครับ มารวมกัน เยอะๆจนเป็น nested if นั่นเองนะครับ ซึ่งคำว่า nested if ก็คือซ้อนกันเยอะๆนะครับ ก็ตรงนี้นะครับจะอธิบายเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับ ให้ทราบว่าอย่างถ้าเกิดมีเงื่อนไขที่มากกว่า if else if แล้วก็ else นะครับ จะมีที่ทฤษฎีของ nested if เข้ามาช่วยนะครับ เพื่อให้โปรแกรมของเรานั้นทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ เป็นการเอา if กับ else if แล้วก็ else นะครับ มารวมกันนั่นเองนะครับ ก็จะเรียกว่า nested if นะครับ ก็คือไปแบบไม่จำกัดนะครับ ซึ่งหลักการเบื้องต้นก็จะอยู่ที่ if แล้วก็ if else แล้วก็ if else if else ตัวนี้นะครับ คือเงื่อนไขทั้งหมดของโปรแกรมส่วนใหญ่จะอยู่ในลักษณะนี้ในการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขนั่นเองนะครับ ก็แล้วต่อไปนะครับเราก็ค่อยเรียนรู้ในเรื่องของ loop หรือนะครับการทำซ้ำของโปรแกรมอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับบทนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ